คือผมไม่ได้อยากจะกลับดึกเลยนะแต่ว่าลูกค้าคือลูกค้าพาไปร้องคาราโอเกะแล้วก็เออาก็ยื่นไมค์ให้ตลอดเลยอะผมอยากจะกลับมาหาคุณจะตายอยู่แล้วอะไม่ได้อยากอยู่กับเขานานๆหรอกนะ ตา ตา ตาคุณอยู่ไหนอะ ตา คุณอยู่ไหนอะ
จะไปไหนอีก
นี่ คุณเพิ่งกลับบ้าน คุณไปไหนมาเนี่ย
ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่าไปงานเลี้ยงรุ่น ฮัลโหล อ้าวปนดเหรอ ถึงห้องนอนแล้วจ้า นี่ขอบใจมากเลยนะที่มาส่งอ่ะคืนนี้สนุกมากเลยเนาะ
เฮ้ ใครอะ
เพื่อน สวยอะไรจะบ้าเหรอนี่ฉันนะลูกหนึ่งแล้วนะเธอแต่หากเรายังหนุ่มโสดเนื้อหอมแก่ก็ไม่เห็นจะแก่ขึ้นเลยอ่ะ อะไรนะเฮ้ยนั่นมันเรื่องเมื่อ10 ปีมาแล้วนะ <laughs> พี่ยังจำได้อีกเหรอ
ที่รักจ๋าที่รักจ๋าคือเนี่ยมันคันมันเป็นตุ่มตรงนี้จ้ะเดี๋ยวช่วยเกาให้หน่อยจ้ะที่รักที่รักนี่นี่นี่จ้ะจ้ะใช่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยจ้ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ที่รัก
ฮะ สามีฉันเองอ่ะไม่รู้อะไรสงสัยจะเป็นเกลื่อน
ไหนดูสิวันนี้น้ำหอมกลิ่นอะไรทำไมมันหอมอย่างนี้นะ
นี่ คุณจะบ้าเหรอดูสิน้ำท่าก็ไม่อาบสกปรก อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะโน้ต
นี่คุณ ดึกๆเดินๆป่านี้ยังคุยกับเมียชาวบ้านอยู่อีกเหรอ เขาจะจูจีกันเข้าใจไหมวางโทรศัพท์ไปได้แล้ว
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณอ่ะ ขอโทษทีนะโน้ตเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมีโอกาสค่อยคุยกันใหม่นะ <laughs> นี่อย่ามาทำปากหวานหน่อยเลยนะเก็บเอาไว้จีบสาวคนอื่นเธอไป <laughs> จ้าสวัสดีจ้า คุณเป็นบ้าอะไรของคุณอ่ะฉันคุยโทรศัพท์อยู่ไม่เห็นหรือไงเสียมารยาทจริงๆเลย
แล้วคุณคุยกับใครอ่ะ
ก็เพื่อนฉันเจอกันที่งานเลี้ยงรุ่น ไม่เสร็จใครเหรอ
อ๋อ คือไม่ใช่เสียง message อาจารย์มันเป็นเสียงนาฬิกาปลุกอะ
คุณทำอะไรของคุณลับๆล่อๆ
อ๋อเปล่าเปล่านี่ก็คุณออกมาทำอะไรอะ
ก็สบู่มันหมด
ราตรีสวัสดิ์ อย่าลืมฝันถึงผมนะ และผมจะฝันถึงคุณ
วันวาเลนไทน์หรอ ยังไม่รู้เลยอะแต่ว่าก้อยว่าก้อยมีนัดทานข้าวกับที่บ้านไปแล้วอะ แต่แบงค์จะชวนก้อยไปไหนหรอ อุ้ยแบงค์ถือสายรอแป๊บนึงนะพอดีสายเข้า ฮัลโหลค่ะพี่โอ๊ค อ๋อพอดีก้อยมีนัดทานข้าวกับที่บ้านไว้แล้วอะแต่พี่โอ๊คจะชวนก้อยไปไหนเหรอคะ อุ้ยอยากไปจังเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวขอก้อยถามที่บ้านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก้อยโทรกลับไปบอกนะคะ ค่ะ ฮัลโหลแบงค์ ก้อยก็อยากไปกับแบงค์นะเดี๋ยวขอก้อยถามพี่นางก่อนนะแล้วเดี๋ยวก้อยโทรกลับไปบอกนะ จ้า จะไปกับใครดีนะ ตัดสินใจไม่ถูกเลยนะเนี่ย
ตัดสินใจไม่ถูกก็ไม่ต้องไปกับใครก็ได้นี่ก็ไหนๆบอกแล้วว่านัดที่บ้านไม่ใช่หรอ
แหมวันวาเลนไทน์ทั้งทีอ่ะใครนั่งหน้าหิวแบบเจ๊ล่ะคะโทรศัพท์สกิ้งก็ไม่มีอ่ะ โอ๊ย
พี่แจนอ่านอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยปิดทำไมเล่าเปิดไหนขอดูหน่อยสิ ภาษากายกระหายรักอุ้ยนี่กะเอาใช้กับพี่กลางวันวาเลนไทน์ใช่ไหมเนี่ย ไหนขออ่านหน่อยได้ไหม
อุ้ยนี่ตายแล้วยายก้อยพูดเบาๆก็ได้
แล้วพี่ตาล่ะคะพี่โป้จะพาไปทานข้าวที่ไหนวันวาเลนไทน์
คงไม่ได้ทานอะไรหรอกเพราะว่าวันนั้นนะที่โรงแรมโป้งมีงานแต่งงานนะตั้ง3 งานแน่ไม่ได้ไปไหนหรอก
สวัสดีครับคุณนาง
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ครับไม่ทราบว่าคุณนางพอจะว่างไปทานข้าวเย็นกับผมไหมครับ
บอกเขาไปสิคะว่าว่างว่างค่ะว่าง พี่นางว่างค่ะ
จ้าแจน แจนทำอะไรก็ได้ปลาอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละแจนทำอะไรก็อร่อยอยู่แล้วนี่ นะ เดี๋ยวผมต้องมาก่อนนะ อย่างงอนสิคือผมต้องรีบไปทำงานน่ะคือเนี่ยผมต้องคุยกับน้องแอดมินคนใหม่นิดนึงอ่ะ นะเดี๋ยวผมรีบกลับนะครับ โอเคแล้วเจอกันจ้ะ เชิญนะครับคุณขวัญแก้ว
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เรียกขวัญเฉยๆก็ได้ค่ะ
เอ๊ะนี่คุณขวัญไม่เคยทำงานจัดซื้อเลยนี่ฮะ
อ๋อค่ะ ขวัญไม่เคยทำค่ะ แต่ว่าขวัญอยากทำงานนี้มากเลยนะคะ ขวัญคิดว่างานนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ยังไงก็รบกวนพี่กลางช่วยสอนงานขวัญด้วยนะคะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ขอสั่งงานเลยละกัน
ค่ะ
ไปศึกษางานการตลาดของบริษัทของเรามานะครับไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็มาปรึกษาพี่เข้าใจไหม
ขวัญอ่านมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สงสัยตรงนี้ค่ะ ขวัญไม่แน่ใจว่าบริษัทเรานำเข้าสินค้าตัวนี้ด้วยเหรอคะ
ตัวไหนนะ
<laughs> ตัวนี้ค่ะ
คือตัวนี้ที่บริษัทเราเนี่ย สั่งมานานแล้วครับ
เหรอคะ
อ่าฮะ
งั้นขวัญจะหาข้อมูลของสินค้าตัวนี้ได้จากที่ไหนคะ
เดี๋ยวให้คุณปลาเอาไปให้แล้วกันจ้ะ
ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวขวัญมีอะไรสงสัยเนี่ย ขวัญขออนุญาตรบกวนถามพี่กลางแล้วกันนะคะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลว่าไงแก งานใหม่เนี่ยเหรอ งานน่ะน่าเบื่อ แต่เจ้านายใหม่เนี่ยสิ น่าลอง เฮ้ย คนนี้ไม่เหมือนคนเก่านี่ยะ ทั้งหนุ่มกว่า ทั้งหล่อกว่า เมียมีแล้ว ฉันก็เห็นเป็นอย่างนี้ทุกคน ป๋าก็บอกว่ารักเมียรักเมียรักเมีย แต่สุดท้าย ก็เสร็จฉันทุกราย
กลางคะดินเนอร์วาเลนไทน์คืนนี้เราต้องไปถึงโรงแรมก่อนเวลานะคะ เพราะว่ารถติดมากเลย นี่เราว่าแต่ว่าแจนจะใส่ชุดอะไรดีคะคืนนี้ นี่กลางนี่ดี ลายดอกดีไหมคะมันจะดอกมากไปไม่ดีนะคะไม่เอาไม่เอาไม่เอาสองชุดนี้ชุดไหนดีคะเอาแดงหรือชมพูดี
แจนจ๋าชุดไหนเนี่ยนะก็เหมือนกันแหละเพราะว่าไม่ว่าแจนจะใส่ชุดไหนนะแจนก็สวยที่สุดในเรือเลยอยู่แล้ว
มีแค่นี้เลยเหรอ
ทั้งหมดเลยทั้งโลกเลย
ไม่เอาไม่เอาละไม่ต้องมาพูดเล่นละเอาเป็นว่าคืนนี้กลางต้องกลับมาเร็วๆนะคะเดี๋ยวเรือมันไม่รอ
แหมแจนนี่จริงเลย ไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะ ผมเนี่ยนะสัญญาเลยว่าวันนี้เนี่ยนะไม่ว่ายังไงก็ตามนะแจนจะได้ไปดินเนอร์อย่างที่แจนฝันเอาไว้แน่นอน
นี่ดีใจจัง กลางค่ะกลางมาดูนี่เร็วมานี่ นั่งนี่หน่อยนั่งนี่นั่งดูนี่
โอ้เดี๋ยวขนาดมีโบรชัวร์เลยเหรอ
มีโบรชัวร์ด้วยค่ะจะได้รู้ไหมคะว่าเราจะล่องเรือไปที่ไหนบ้างจะมีวัดต่างๆมากมายเลยเห็นไหมคะมีวัดโพวัดอรุณวัดพระแก้วด้วย เราจะได้ไปขอลูกด้วยนะคะ
คือแบบผ่านวัดหนึ่งก็ขอทีหนึ่งวัดหนึ่งขอทีหนึ่ง
ใช่ แล้วแจนนะคะยังโทรไปจองโต๊ะริมสุดเอาไว้ด้วยจะได้เห็นวิวกว้างๆเห็นไฟสวยๆ
เอ๊ะ แต่ผมว่าเนี่ยนะมันไม่ดีหรอกแจนผมว่าแจนเนี่ยโทรไป cancel โต๊ะริมเถอะแล้วเราเอาโต๊ะกลางดีกว่าเพราะผมคงไม่ได้ดูวิวอะ
ทำไมล่ะคะ
ก็มีภรรยาสวยๆอย่างแจนแล้วใครจะไปดูวิวล่ะจ๊ะ
ปากหวานจังเลยอ่ะไม่เอาละเดี๋ยวแจนไปทำอาหารเช้าให้ทานนะคะ
จ้ะ
นี่โจ๊กของกลางนะคะใส่ไข่2 ฟองน้ำส้มนมแล้วก็รังนกค่ะ
โอ้โห นี่กลางนี่ถ้าโดบขนาดนี้นะถ้าไม่ได้ลูกแฝดก็ไม่ได้แล้ว
นี่แจนถามจริงๆเหอะทำไมมันแบบต้องเยอะแยะมากมายขนาดนี้ล่ะจ๊ะ
ก็เพราะว่าแจนอะรักแล้วก็เป็นห่วงกลางไงล่ะคะ นี่ใครแอบ
นกกระทา
ใช่
อาเอาดอกไม้มาให้ใครครับแบทแมนขอดอกนึงได้ไหมครับแบทแมนจะเอาไปให้น้องจีจี้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับแบทแมนดอกไม้ช่อนี้ไม่ใช่ของพี่อาร์มครับ
แล้วของใครครับ
อุ้ย อาร์มของฉันใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือว่า
กลางอ่ะเซอร์ไพรส์แต่เช้าเลยแจนเขินนะคะ
จ้ะทำไมไม่ใช่ของผมอ่ะ
แล้ว ของใครอะคะ
สงสัยต้องของพี่นางแน่ๆเลยเชนเอามาให้พี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ของพี่นาครับของพี่ตาครับ
โอ้พี่โป้งนี่ขอร้องเลยนะที่หลังเนี่ยนะครับถ้าสั่งดอกไม้เนี่ยกรุณากระซิบบอกน้องนิดนึง
ฉันไม่ได้สั่ง
อ้าว
เอามานี่สิเอามาดูหน่อย ผมไม่เคยลืมคุณเลยสักวัน ไอ้พนด
ดอกไม้ของฉันเหรอโป้ง มาขอบคุณมากนะ
ไปขอบคุณไอ้พนดสิ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะฉันไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยว นี่ ไปทำงานเนี่ยต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เย็นนี้ฉันมีนัด
ฮะ
ก็นัดทานข้าวเย็นนะกับเจ้านายแล้วก็เพื่อนเจ้านาย แล้วพอดีร้านที่ไปมันก็เป็นร้านอาหารหรูใช่ไหมก็ต้องแต่งตัวดีหน่อยไง
ดีกับโป๊นี่มันต่างกันนะตา
โป๊อะไร ชุดนี้คุณซื้อให้ฉันเองนะ ฉันไปดีกว่า
โอ้โห มีดอกไม้มาส่งแถมแต่งตัวสวยออกจากบ้านอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พี่ตาเนี่ยนะ ก้อยว่าต้องมีนัดกับผู้ชายแน่เลย
ก่อย
อะไร
เดี๋ยวช่วยโทรไปหาพี่ตาให้หน่อยนะว่าเขาไปกินข้าวร้านไหนอะ
นี่พี่โป้ง พี่โป้งคิดว่าพี่ตาเขามีกิ๊กจริงเหรอ พี่ตาเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกนะเขาไม่ใช่พี่โป้งนะ
เอ้า
เดี๋ยวพี่ผมถามให้ไหมครับ
นี่ไม่ต้องยุ่งเลยแก ยุ่งทีไรนะพังทุกที
โอเคพี่ผมไม่ยุ่งก็ได้ แต่ผมว่านะก็ยังไม่ถามให้พี่หรอก พี่โป้งต้องไปถามพี่ตาเองนั่นแหละ ระวังได้คำตอบนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยว เอางี้ ก็ได้ช่วยพี่หน่อยนะ
นั่นแน่พี่โป้งมาถูกทางแล้วครับ
ไอ้ปนด อย่าเจอตัวนะไม่รอดแน่